ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเพชร โรงเรียนบ้านป่าทุ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สถานที่ตั้ง หมู่ที่ 4 ตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 194 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน โดยมีนายสุวิทย์ วัดแท่น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าทุ่ง
โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับ ก็ทางโรงเรียนบ้านป่าทุ่งนะครับได้มีการดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ได้พัฒนากิจกรรมต่างๆ ในการป้องกันและต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขต่างๆนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับ โดยสถานศึกษานั้นมีนโยบายนะครับ เพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ ทั้งได้กำหนดวิสัยทัศน์ต่างๆ พันธกิจนะครับ รวมทั้งแผนงานโครงการนะครับ ในการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติราชการของสถานศึกษาในทุกปีการศึกษานะครับ รวมทั้งสถานศึกษายังได้กำหนดห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว
เกณฑ์การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 1. มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 3 ห้องเรียน ดีเด่น 3 ห้องเรียน คิดเป็น100%มีแกนนำทั้ง 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายเรียน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของโครงการห้องเรียนสีขาว โดยมีการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น ภาคเรียนละ 2 ครั้ง คือ ภาคเรียนที่ 1 เดือนกรกฎาคม และเดือนตุลาคม ภาคเรียนที่ 2 เดือนมกราคม และปลายมีนาคม รวมทั้งสิ้น 4 ครั้ง และสถานศึกษาได้จัดทำเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติงาน สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการให้ดำเนินงานตามแผนที่ 3 แผนการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ทางสถานศึกษาได้จัดโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า 1. สถานศึกษามีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ 2. สถานศึกษามีการบริหารจัดการแต่งตั้งคณะดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 3. สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ 4. ผลงานนักเรียนที่มาจากการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน
กับผมนายนัสรูสาเมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบางเก่า อำเภอไทรบุรี โดยทางชุมชนให้ความสำคัญ การต่อต้านยาเสพติดห่างไกลอบายมุขเน้นปลอดภัย ประชาชนอยู่ดีมีสุข ซึ่งเริ่มปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กตั้งแต่ในรั้วโรงเรียน เพราะเด็กที่ดีในวันนี้ เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพในวันหน้า ทางเรายินดีสนับสนุน เป็นที่ปรึกษาทุกๆกิจกรรมในโรงเรียน รวมหลายๆฝ่าย เพราะหน้าที่และอามานะห์ของผมณจุดนี้ครับ
สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ประจำปีการศึกษา 2565 โดยให้นักเรียนได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ และเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวในการป้องกันยาเสพติด สถานศึกษาจึงได้จัดทำกิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมฝึกอาชีพด้านการเกษตร กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมและจริยธรรม รวมไปถึงกิจกรรมอย.น้อยในโรงเรียน 2. มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีการดำเนินการข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ มีการเยี่ยมบ้านของนักเรียน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกคน ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 สถานศึกษามีการดำเนินการคัดกรองข้อมูลรายบุคคล ซึ่งได้คัดกรองข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกคน ทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 สถานศึกษาได้ดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ CATAS ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 และได้มีการสรุปรายงานทั้งสองภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษาได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาของสถานศึกษาและได้แต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานบำบัดการรักษาเบื้องต้น ได้กำหนดขั้นตอนในการบำบัดรักษา และสถานศึกษามีเครือข่ายในการบำบัดรักษา โดยมีหน่วยงานดังนี้ 1. โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี 2. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเก่า 3. หน่วยทหารพรานทพ 4408 4. สถานีตำรวจภูธรอำเภอสายบุรี และ 5. ฝ่ายปกครองอำเภอสายบุรี และสถานศึกษามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ มีสมุดบันทึกการให้คำปรึกษาและรายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีสมุดบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด และรายงานผลการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท อีกทั้งสถานศึกษามีการดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. การดำเนินงานจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ 2. การรับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม และ 5. สรุปการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษากำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดมาตรการการลงโทษสร้างขวัญกำลังใจ และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีคณะกรรมการรับผิดชอบ และผู้ดูแลตามขั้นตอนการดำเนินงาน พร้อมสมุดบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติกิจกรรม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกขอความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จำนวน 9 หน่วยงาน คือ 1. กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี 2. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเก่า 3. กองร้อยชคต.บางเก่า 4. ตัวแทนคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. องค์การบริหารส่วนตำบลบางเก่า 6. ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าทุ่ง 7. ผู้นำศาสนาอิสลามบ้านป่าทุ่ง 8. หน่วยเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่ 404 อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และ 9 ผู้ปกครองนักเรียน
ค่ะ โดยภาพรวมแล้วคุณแม่ในฐานะผู้ปกครองนะคะ ก็ไว้วางใจโรงเรียนคุณครูที่ช่วยผลักดัน สอนน้องๆให้เรียนรู้ ให้สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีพฤติกรรมที่ดี มีความประพฤติที่ดี ทั้งนี้ชุมชนก็มีเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ ที่ช่วยดูแลสอดส่องพฤติกรรมหลายๆด้านของนักเรียน เพื่อหลีกเลี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่ออบายมุขทั้งหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนสถานศึกษาได้จัดทำบันทึกขอความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จ เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านกระจูด 2. โรงเรียนบ้านปลักแตน 3. โรงเรียนบ้านรังมดแดง และ 4 โรงเรียนบ้านวัดสารวัน และสถานศึกษาได้มีการกำกับติดตามโดยคณะกรรมการ ตามกำหนดปฏิทินกำกับติดตามบันทึกการประเมินผลและรายงานผล การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คติพจน์คือ รักความดี มีวินัย ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คติพจน์คือ ห้องสวยด้วยมือเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คติพจน์คือ ห้องเรียนสะอาด ปราศจากยาเสพติด ในแต่ละชั้นเรียนทั้ง 3 นั้น ได้มีการจดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ซึ่งได้จดบันทึกสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนตลอดปีการศึกษา 2565 ทั้ง 3 ชั้นเรียน ภาพรางวัลและผลงานดีเด่น สถานศึกษาได้รับการประเมินสถานศึกษาสีขาวครั้งแรก ปีการศึกษา 2560 สถานศึกษาได้รับการประเมินสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลปรากฏว่าได้ผ่านระดับเงินของกระทรวงศึกษาธิการ และสถานศึกษาได้รับการประเมินสถานศึกษาสีขาว ครั้งที่ 2 เมื่อปีการศึกษา 2561 ผลก็คือได้ผ่านเกณฑ์ในระดับทองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 ปีการศึกษา 2561 สถานศึกษาได้รับการประเมินสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลปรากฏว่าได้ผ่านระดับทองของกระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษายังได้รับรางวัลอีกมากมาย นวัตกรรมปฏิบัติที่เป็นเลิศ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ชื่อผลงานเยลลี่สมุนไพรเจ็ดสหายในการเลิกบุหรี่ ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ บุหรี่เป็นสาเหตุของหลายโรค เช่น โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีผลต่อสุขภาพในช่องปากด้วย จากข้อมูลทางการแพทย์สากล คนที่ติดบุหรี่จะเริ่มสูบเมื่อเป็นวัยรุ่น เพราะความอยากรู้อยากลอง สารนิโคตินในบุหรี่ที่มีฤทธิ์ติดง่ายทันที ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยได้กล่าวถึงสมุนไพรที่มีสารช่วยลดความอยากบุหรี่ ทางโรงเรียนบ้านป่าทุ่งจึงได้คิดค้นนวัตกรรมเลิกบุหรี่ขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการใช้สมุนไพรเลิกบุหรี่ 2. เพื่อลดอัตราการเกิดโรคจากการสูบบุหรี่ และ 3. เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียนโดยการใช้นวัตกรรม ขั้นตอนการผลิตเยลลี่สมุนไพรเจ็ดสหายเลิกบุหรี่ โรงเรียนบ้านป่าทุ่งได้ดำเนินการสร้างนวัตกรรมเยลลี่สมุนไพรเจ็ดสหายเลิกบุหรี่ จนเกิดความสำเร็จดังนี้ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าทุ่งทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมป้องกัน ค้นหารักษาและการเฝ้าระวังปลอดยาเสพติดและอบายมุข และ 6. โรงเรียนมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เป็นรูปธรรมชัดเจน และปฏิบัติกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน บทเรียนที่ได้รับจากการสร้างนวัตกรรมละเลิกบุหรี่ยาเสพติด ประกอบด้วยประเด็นต่างๆ ดังต่อไปนี้ การออกแบบการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพ คือการใช้ข้อมูลที่ได้จากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา มาร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ หรือดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องในปีการศึกษาปัจจุบัน และวิเคราะห์ถึงจุดอ่อนที่ควรปรับปรุงก่อนดำเนินการตามกระบวนในวงรอบถัดไป คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ เพื่อค้นคิดวิธีใหม่ตามหลักวิชาการ หรือแม้แต่การลองผิดลองถูก เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้น การพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ ต้องอ่านให้มาก ฟังให้มาก จดให้มาก และคิดให้มาก มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และไม่ย่อท้อ เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคนำมาปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานอยู่เสมอ ไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ มีวินัยไม่ทอดทิ้งก่อนที่จะดำเนินงานให้บรรลุผลสำเร็จ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนผู้บริหารและครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2561 3. นักเรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา 8 ประการ 4. นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากสารเสพติดและอบายมุข 5. ครู นักเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการสร้างนวัตกรรม
Ni nak kon ni eh. Oh, dia senduk tak ada dah ni. Ambil kata tu. Tak ada ah. Dia kena wilak lah. Kalau lain, ai belakang senduk sodek duk dak ni. Siap. Siap. Apa tu?
Nah, sudah lah.
Sungguh
Boleh lah tu dah.
Sungguh dah.
คนคนคน
Lagi macam dia ada dapur.
Oh ni, hok ni tak dapur wiละเอียด dulu, lepas tu mek tu tak di luar. Lagi mek ni sudah mek ni tak ข้างนอก
คือเคี่ยวให้ละลายก่อนใช่ไหม
Lepas tu tak nyanyi dia, kalau dia salah dia, buat motor keluar rumah. Lepas tu kena mebel.
คราวนี้เธอต้องขับไปส่งโยนะ